บุกถึงในถึงกันครับท่านนายกว่าครับในการช่วยเหลือประชาชนครับ นี่ก็เป็นภารกิจหนึ่งครับของท่านนายกสมหวังสันวังครับ ที่เอาใจใส่ดูแลประชาชนครับเป็นอย่างดีครับ นี่ครับได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มครับจากสจเพียงเดือนครับ เทพวงศ์ศิริรัตน์ครับ นี่ครับสำหรับผลตรวจของทางฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปด้วยกัน ถ่ายนี่ก็ภาวนาอย่าให้
ก็ ติดติดเชื้อแล้วครับ ครับสวัสดีครับมื้อนี้เนาะครับ เอาก็มาติดตามภารกิจครับของท่านนายกสมหวังสันวังครับนายกอบตธาตุครับ เอ่อท่านนายกครับรบกวนสอบถามท่านนายกนิดนึงครับมื้อนี้ท่านนายกมีภารกิจหยังแน่ครับ
อ๋อมื้อนี้บ่ครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันราชการมื้อนึงเนาะ อ่าจะได้รวมออกเยี่ยมเยียนครับออกเยี่ยมพี่น้องนะครับ ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากโควิดนะครับถึงว่ากักตัวบ่ว่าจะเป็นจาก กลุ่มเสี่ยงสูงนะครับ จากจังหวัดที่เสี่ยงสูงนะครับ ก็ต้องมากักตัวอยู่ ในพื้นที่นะครับแต่ในส่วน พี่น้องที่ ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่ อะไรความเดือดร้อนสูงๆก็มีคือกันครับแต่มื้อนี้ภารกิจก็หลายจุดครับเพราะว่าตำบลธาตุ ได้ตั้ง ศูนย์ กักกักกันหรือว่าศูนย์กักกันโรคนะครับหลายจุดเกือบทุกหมู่บ้านนะครับ แต่มื้อนี้มื้อสำหรับจุดแรกก็คืออยู่ที่วัด ที่พักสงฆ์ ธรรมคุณบ้านแคนครับจุดแรกนะครับแต่หลังจากนี้ก็จะไปอีกสองสามจุดครับ
อ๋อคือ ครับนี่นี่ครับคือท่านนายกเพิ่นก็มากับทีมงานเพิ่นครับมากับท่านรองนายกครับ
ครับผม
ทั้งสองครับ นี่เนาะครับท่านนายกครับจุดแรกเนาะครับ
ครับจุดแรกคือ พี่น้องบ้านแคนหมู่เก่าครับได้รับความเดือดร้อนมาจากจุดที่เสี่ยงนะครับก็ต้องมาดูแลแล้วก็
อืม
มีหลายๆท่านครับหลายๆกลุ่มที่ แต่นำสิ่งของมาซอยเหลือบ่ว่าที่เป็นจากท่านสสเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์นะครับ
อ๋อท่านสจเนาะครับ
ท่านสจเขตหนึ่งนะครับแล้วกลุ่มสหายรัตนบุรีนะครับแล้วก็อบต.ธาตุเท่านะครับ แล้วก็รวมทั้งอีกหลายๆคนนะครับที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ ที่วันศุกร์เป็นคนไหนก่อนอาจารย์
วันศุกร์นี้ก็ของสุรินทร์ครับค่ะ
สุรินทร์ครับนะครับสุรินทร์กลุ่มสุรินทร์ครับก็มีครับได้เอาน้ำมาสี่สิบแพ็คครับ
สุรินทร์ครับ รัตนะครับ ค่ะ
เมื่อตอนวัน วันศุกร์ที่แล้วนะครับเราก็มาจัดสรรไปเรื่อยครับเพราะว่าพี่น้องที่เดินทางไปเรื่อยก็ต้องดูแลกันไปครับผม
ครับขอบคุณครับท่านนายกครับเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งกันไปยาวๆเลยเนาะครับมื้อนี้มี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 จักจุดครับท่านนายกที่เฮาสิไปไปเอ่อช่วยเหลือเพิ่นครับ
ครับผม น่าจะประมาณห้าจุดครับผม
หาจุดครับ
ครับประมาณห้าหกจุดนี่แหละครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราติดตามเบิ่งกันครับ
ตอนนี้เดี๋ยว อ่าสนับสนุนเอา สิ่งของนะครับเครื่องอุปโภคบริโภคมาให้กับพี่น้องก่อนนะครับ
ใส่คนทอง
ครับนี่ครับผู้เพิ่นกักโตครับ
สามคนครับมีต้นจุดนี้ที่มีคนทองน้ำครับอายุยี่นาครับผม
มาให้เมื่อลามีมีคนทองคือเพิ่นมาจากลาวได้นั่นเพิ่นเป็น
เออ
อ๋อ
คนลาวค่ะมาเป็นสะใภ้บ้านหมู่เก่าค่ะ
ครับอ๋อ อ๋อเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นสะใภ้หมู่เก่าบ่ครับ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
ลาว ว่าท่านได้มาถามเพิ่นว่าไปเพิ่นไปฝากของแบบใดแบบใด
เอาเนี่ยครับ อ๋อครับ
ตอนนี้มีมีลูกไผ่หมู่เก่าพร้อมครับ
ไผหมู่
<laughs>
ลูกไผ่หมู่เก่า
เก่า
หมู่เก่า
มาจาก
เป็นคนลาว
ฝั่งลาวเนาะครับมาถือกฎหมายตัว
คือมีใบ
<laughs> มาถือกฎหมายครับพี่น้องครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้ก็มามอบ อ่าให้กำลังใจเด้อนะครับแต่ไรก็ ถึงแม้สิบ่มีคนเฝ้าเนาะบ่มีคนเฝ้าก็ดูแลเจ้าของ
นี่ครับเป็นภารกิจของท่านนายกสมหวังสันวังครับ
ครับแต่สิเราบ่ออกเนี่ย
นายกอบต.ธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ
แต่แต่เราออกมาก็สิเดือดร้อนทั้ง
ในการออก
ผู้นำนะครับ
ช่วยเหลือ
ที่ที่เราต้องสร้างผู้เจ้า
ผู้ที่กักกันโตครับ
ครับ บ่แม่นหยังดอกเราซอยซอยกันดูแลนักการนำเนาะดูแลเจ้าของด้วยกันเนาะให้ตลอดปลอดภัยเด้อ
สำหรับโรคโควิดสิบเก้าครับสำหรับผู้ที่เดินทางมาจาก ต่างจังหวัดครับ
ครับผมมื้อนี้ได้เอาน้ำ แล้วก็อาหารก็คือไข่มาสามแพ็ค แล้วก็ เอ่อเครื่องใส่นะครับไว้ให้ใส่ในจุดนี้นะครับแต่สำหรับพวก อาหารที่เป็นไข่เป็นหยังเดี๋ยวให้เอาไปให้พี่น้องเลยเอาไปเห็ดกับเขาประสงค์ แม่นบ่ยายสมเนาะ
จ้าสองแผงก็เอาให้เพิ่นไปแล้วให้ญาติเพิ่นเอามาเห็ดกับมาส่งค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวสิ ให้เพิ่มไปอีกนะครับแต่ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเอาไว้ใส่อยู่นี่แหละตัวนี้จะได้ใส่
สบู่ยาสีฟัน
น้ำเด้แบ่งน้ำให้เพิ่นไว้กินอยู่นี่
ที่ท่านใส่อยู่นี่น้ำมีวะน้ำอยู่นี่
ลามือบ้านนี้ก็มาให้แพ็คหนึ่งค่ะ
เออเอาไว้อีกก็ได้
เออเดี๋ยวเอาน้ำไปน้ำเดี๋ยวสิหลายมือเนาะ
เออ มันหลายมื้อ
เอาน้ำไปน้ำแต่กับขนมนี่เอาไว้น้ำ
อยู่จังมือครับ
แล้วรับใครเดี๋ยวไปพี่น้องเนาะ ครับผม ครับให้อยู่ที่แข็งแรงเด้อเผาหายโอ้ยบ่บ่เป็น
จักอยู่จักมื้อแล้วนี่
มามือบ้านนี่ค่ะมาสิบแปดนาฬิกามือบ้านนี่ค่ะ
หยังดอกแต่ว่าอย่างไรตลอดปลอดภัยจากโลก
บ่เหงาดอกกองใต้ไงอยู่ครับ
โอเคครับผม
ค่ะ
เล่นเล่นกองใต้ว่าไง
นี่ครับสำหรับจุดแรกครับ
เดี๋ยวมาถ่ายรูปที่หลัง เดี๋ยวมัน
นี่ครับในการช่วยเหลือนะครับผู้กักกันโตครับ กักโตเกี่ยวกับกลุ่มเสี่ยงครับที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดครับ เดี๋ยวตามไปไกลๆเลยครับนี่ครับ ว่าที่เป็น ท่านรอง นายกกับท่านนายกครับก็ซอยกันซอยกันถือสิ่งของครับ เข้าไป มอบครับให้กับผู้ที่กักกันตัวครับ สำหรับโรคโควิด สิบเก้า ครับ สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่สองนะครับเดี๋ยวเราที่สัมภาษณ์ท่านนายกครับ ท่านนายกครับสำหรับจุดนี้ครับเป็นการกักกันตัวหรือว่าคนที่รักษามาแล้วครับท่านนายกครับ
โอ้จุดนี้จุดจุดที่สองครับที่อยู่ในอ่าสำนักสงฆ์ป่าดงคำมูลนี่คือ จุดที่เป็นจุดที่สองแล้วก็พี่น้องที่เพิ่นไปรักษาตัวแล้วนะครับพอรักษาตัวแล้วก็ต้องมาฝักฝืนอยู่นี่ไว้ไงมาฝักฝืนนะครับ เพื่อดูดูแล ว่าเราเฮาเฮาต้องให้ชัดให้ชัดเจนนะครับ ในการที่มดเสืออีหลีครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เลยมามอบน้ำแล้วก็อาหารนะครับ และของเครื่องใส่นะครับ เพื่อที่จะใส่ใน ชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อดูแลพี่น้องต่อครับ ครับผม
ครับขอบคุณท่านนายกครับ
เอาเชิญยืดดีนะครับผม
นี่ครับสำหรับคนที่รักษาตัวมาแล้วครับ แล้วก็ต้องออกมากักกันตัวอีกสิบสี่มื้อครับนี่ครับจำนวนสองรายครับ นี่ครับโดยได้รับการสนับสนุนครับ
แค่นี้นะครับผม
นี่ครับกลุ่มสหายรัตนบุรี แล้วก็ร้านเสริมสวยน้องอ้อย นะครับ แล้วก็อบตธาตุนะครับ
ครับผม เดี๋ยว
นี่ครับ
ใคร
ทีมงานครับของ
จะไหน
ท่านนายกครับ
ครับ ถ่ายรูป
ครับสำหรับการช่วยเหลือครั้งนี้เนาะครับก็ได้การสนับสนุนครับ จากท่านสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์ครับ นี่ครับ บริจาคน้ำดื่มครับ ครับ นี่ครับ มีไข่ครับ แล้วก็มีน้ำขวดครับ ในการช่วยเหลือชาวบ้านครับ ที่กักกันโตครับ นี่ครับ เป็นหนทางของการไปช่วยเหลือชาวบ้านครับ ไปด้วยความยากลำบากครับ นี่ครับตามโดยรถท่านนายกครับ บุกถึงในถึงกันครับท่านนายกว่าครับ ในการช่วยเหลือประชาชนครับ ทางไปยากสำไรก็ต้องบุกครับท่านนายกว่าครับ นี่ครับ นี่ครับ เอ่อ ทางลำบาก สำหรับท่านนายกะฟันฝ่าอุปสรรคครับ ในการไปช่วยเหลือประชาชนครับ ให้ได้ครับ เกี่ยวกับผู้ที่กักกันโตครับ ของโรคโควิด สิบเก้า ครับ ในเขต อบต.ธาตุครับ ที่ท่านนายกนะครับ ดูแลอยู่ครับ นี่ครับ หนทางกับมิตรปลาครับพี่น้อง นี่ครับปลาครับสองข้างทางครับ มีปลาครับ ปลาย่างครับ นี่ครับเป็นเส้นทางนะครับ ในการไป ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือประชาชนนะครับ ผู้ที่กักกันตัวครับ สำหรับโรคโควิด สิบเก้า ครับ ของอบต.ธาตุครับ นี่ครับเสียนว่ามีแต่ ปลาครับ ปลาครับ ปลามันสำปะหลังปลาย่างครับ นี่ครับทางนี้ปลาครับ นี่ก็เป็นภารกิจหนึ่งครับ ของท่านนายกสมหวังสันวังครับ ที่เอาใจใส่ดูแลประชาชนครับ เป็นอย่างดีครับ สำหรับประชาชนผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนครับ ท่านนายกสมหวังสันวังครับก็ ช่วยเหลือเต็มที่ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับข้างทางครับ ถนนหนทางครับ ในการไปช่วยเหลือผู้ที่กักกันโตครับสำหรับโรคโควิด สิบเก้า ครับ ครับ ตอนนี้เรากลับมาถึงจุดกักกันโตครับ สำหรับจุดที่สามครับ ในการมา มอบถุงยังชีพครับ ให้กับ ประชาชนครับ ผู้ที่มากักกันโตครับ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า ครับ ครับเรามาถึงแล้วครับ นี่ครับ สำหรับจุดนี้นะครับเรากลับมาถึงจุดที่สามแล้วครับ สำหรับการมามอบถุงยังชีพครับ ให้กับผู้ที่มากักโตครับ สำหรับโรค โควิด สิบเก้า ครับ นี่ครับได้รับการสนับสนุนน้ำดื่มครับจากสจเพียงเดือนครับเทพวงศ์ศิริรัตน์ครับ นี่ครับ นี่ครับท่านนายกเพิ่นก็ถือน้ำลงมาน้ำครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
อ่า ไอ้ผู้เขามาใบที่สองเนี่ยเนาะ วารสารเก้าเลยเนาะ ผู้ใดตัวนี้ โอ้แต่ว่าแสดงว่าเป็นไม้ทั้งสอง อ๋อ
นี่ครับเพิ่นกำลังสอบถามครับว่ามีมากักตัวจักคนครับ
จุดนี้เป็นจุดเอ่อพี่น้องที่ ผู้ป่วยครับผมรอรถโรงพยาบาลครับผม จุดที่สามวัดป่ารัตนพุทธิคุณเป็นจุดที่สามแล้วก็ รอรถโรงพยาบาลมาหับทั้งสอง อยู่สี่คนครับผม
มาอยู่สี่คน
ครับผม
อ๋อครับผมครับขอบคุณครับท่านนายกครับ นี่ครับ ตอนนี้เจ้าพนักงานสาธารณสุขนะครับของอบต.ธาตุนะครับก็กำลังสอบถามนะครับ เอ่อของผู้ที่กักกันตัวครับโควิด สิบเก้า ครับ
มียาอยู่ที่นอก จ้า
นี่ครับ
ไอ้
ท่านนายกก็มาสอบถามเพื่อกันครับ
คนออกที่ยัง
ตอนบ่ายตอนบ่าย
อ๋อผู้คนไอ้คนใดคนออกทางที่บ่ จักคน ทั้งสองเลยนะ แต่สันบอกเธอละคนเนาะไม่ใช่ไหน คือว่าคนละขาง
อยู่คนละทางเลย
อาเช่นทางนี้มายื่นแถวนี้เนาะทางนั้นยื่นนั่นเด้อ
นี่ครับได้รับการสนับสนุนจากท่านสจเพียงเดือนครับสำหรับน้ำดื่มครับ
ไปแม่นั่งนะจ๊ะหลายๆกันที่เดี๋ยวพอเห็นสิแถว
กัก
ไปหลาย
นี่ครับท่านนายกก็จะมอบถุงยังชีพครับ
ย่านนะ
นี่ครับสำหรับผลตรวจของทางฝั่งนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทายหนีเป็นอันนี้เลย ทางนี้ก็ภาวนาอย่าให้ติด
ก็ ติดติดเชื้อแล้วครับ ส่วนทางนี้ครับผลยังบ่ทันออกครับว่าติดหรือบ่ติดครับ
เพราะว่ามันก็บ่ทางนี้ติดนะ
ผลออกมาแต่พูดแล้วเพิ่นจะมาตรวจใหม่แม่นบ่
แต่ทางนี้ผลออกติดแล้วครับ ฝั่งนี้ติดครับแต่ทางนี้บ่ทันติดครับ
มันก็ว่าเนี่ยได้บัตรบางผู้สองมายังบ่ติดทั้งสอง
รอผลอยู่ครับ
เออหรือว่ามือตัดมาแต่ผลติดแม่นบ่ มาฮอดบ้าน ไปบ่ติดแล้วไปอยู่อยู่หมู่สองเดี๋ยวถ้าเบิ่งอีกเทื่อนึงภาวนาบ่ให้ติด มันจะได้อยู่กับบ้านอยู่บ้านเฮาบ่ต้องไปอยู่โรงพยาบาลเนาะ ครับ
จุดนี้สำหรับ ในการช่วยเหลือนะครับผู้กักกันตัวครับสำหรับจุดที่สี่ครับ ซึ่ง ทราบข่าวมาว่านะครับ คือว่า ติดเชื้อแล้วครับและรักษาตัวหายแล้วครับก็เลยมากักกันตัวครับอยู่หม่องนี้ครับ นี่ครับจำนวนหนึ่งรายครับที่กักกันตัวครับส่วนอีกสองรายหม่องนี้ครับ หม่องนี้ตรวจแล้วครับบ่มีเชื้อครับแต่ก็ต้องกักกันตัวครับ นี่ครับ ในห้องนี้สองคนครับ สำหรับจุดนี้ครับ นี่ครับสำหรับน้ำดื่มครับไปหมดได้กับพอสจเพียงเดือนเทพวงศ์ศิริรัตน์ครับซึ่งเพิ่นบริจาคครับ แล้วก็เพิ่นก็เอ่อเป็นสจ ซึ่งบ่ได้อยู่ในเขตตำบลธาตุครับเป็นสจนอกพื้นที่ครับแต่เพิ่นก็ มีใจซอยเหลือชาวบ้านครับที่ได้รับความเดือดร้อนครับโดยการบริจาคน้ำดื่มครับ โดยผ่านองค์การบริหารส่วนตำบลธาตุครับ นี่ครับ สอบถามความเป็นอยู่ครับสำหรับผู้ที่กักกันโตครับ ซึ่งผู้กักกันโตสองรายนี่ครับ ตัวแล้วครับบ่มีเชื้อครับ แต่ก็ต้องกักกันโตครับ นี่ครับ
นายกมันมาเยี่ยม
นี่ครับท่านนายกก็มาเยี่ยมเยียนครับ และมอบ เอ่อ ถุงยางชีพครับ ให้กับผู้ กลุ่มเสี่ยงครับ โดยการกักกันโตครับ
เดี๋ยวไปไม่อีกเมื่อกี้ใครจะเมื่อยเหรอสิ
นี่ครับท่านนายกก็ได้ สอบถาม ความเป็นอยู่ครับสารสุขทุกดิบครับของผู้กักกันโตครับ
บ่เห็นน้องมอเตอร์ไซค์มาหาค่ะคือสิฮอดวันที่ยี่สิบสามคือกันเพราะว่าเพิ่นออกมาพร้อมกันแม่จ้ะ
ถึงจุดกักกันโตจุดที่ห้าแล้วครับของภารกิจสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับท่านนายกก็กำลังย่างมาครับ สำหรับจุดกักกันจุดนี้มีทั้งหมดจักคนครับ
คนเดียวค่ะ
คนเดียวเนาะครับ
จ้ะ
เออรอรอผลการตรวจอยู่เนาะ
รอผลการตรวจเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงจ้ะ
อ๋อตอนนี้เพิ่นว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงครับ
ค่ะ
ขึ้นขึ้นมาอีกนิดหน่อยเออ เป็นยังไง
ทีนี้ก็มาสอบถามครับ ของ สารสุขทุกดิบครับของผู้มากักกันโตครับ
มือนี้พ่อโทรมาวางหันก็ว่าพ้นมาท่านออกอาจ
นี่ครับสำหรับการมาเยี่ยมเยียนครับสำหรับจุดกักกันตัวจุดที่ห้าครับ สำหรับภารกิจในมือนี้ครับ นี่ครับก็มีสบู่ยาสีฟันนะน้ำดื่มไข่ครับมาให้เพิ่นครับ
ถ่ายรูปครับถ่ายรูปก่อน
นี่ครับ สำหรับ มอบ สิ่งของครับให้ผู้กักกันตัวครับ
เจ้าอย่าให้เจ้านายกเอิ้นหลาย
สำหรับจุดนี้ครับเป็นจุดที่หกครับ ที่เพิ่นกักกันโตซื่อๆครับเพิ่นมาจากจังหวัดโคราชครับ ก็เลยต้องให้กักกันโตครับท่านนายกสมหวังสันวังครับ เพิ่นก็เลยได้มามอบไข่ครับกับน้ำดื่มครับ ให้ผู้กักกันโตครับ โดยไข่ครับได้รับการสนับสนุนครับจากเสี่ยอึงนะครับหรือว่า เสี่ยมานะสังโสมครับ นะครับในการบริจาคครับในครั้งนี้นะครับในการซอยเหลือประชาชนครับซึ่งเสี่ยอึงนะครับเพิ่นบริจาคจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบแผงครับ กับน้ำดื่มอีกประมาณ เก้าสิบโหลครับ นี่ครับ สำหรับจุดกักกันโต จุดสุดท้ายครับสำหรับภารกิจมื้อนี้ครับ ของท่านนายกสมหวังสันวังครับ